เธอคือเทวดา เทวดา
โกตันมานี่หน่อยเด็กอะกำลัง หิว นี่ เอาหนมมาจากไหนเนี่ย
ก็อ่านนั่นแน่โอ้โหมาแอบกินขนมอยู่ที่นี่นี่เอง นี่วันนี้โกหกไปได้เยอะแค่ไหนแล้วเนี่ย
แปลว่าอะไรโกหกเยอะไปเท่าไหร่รหัสลับอะไรหรือเปล่า
ว่าไง โอ้โห อ๋อโอ้โหสี่สิบโลโอ้โหแม่เป็นเด็กดีโกหกเก่งแบบนี้เนี่ยสงสัยต้องมีรางวัลแล้วละมั้งเนี่ยพี่เลี้ยงขนมเอาเปล่าเอาไหม อ้าวโอ้โหไม่ต้องทำหน้าตื่นเต้นขนาดนั้นเลยว่านี่ก็เป็นการโกหกอย่างหนึ่งเหมือนกัน <laughs> ไม่มีใครเลี้ยงหรอกเสียใจด้วย
นี่เลื่อนขั้นความชั่วขนาดปลูกฝังความคิดให้เด็กแล้วเหรอเนี่ย
นี่นี่เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปนี่พี่จะบอกอะไรให้นะในโลกนี้มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละที่เขาไม่ยอมโกหกเพื่อเอาตัวรอดอ่ะ เข้าใจปะ อดกิน
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เต๋ กินเสร็จแล้วก็ต้องซิวจี้จ่ายตังค์สิเว้ย
เออ ผมไม่ได้กินพี่คนนั้นเขากินก็เก็บเงินให้พี่คนนั้นสิครับ
อ๋อเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย
อาดีมาจ่ายมาสามสิบห้าบาทแล้วเข้า
เอ้าจะจ่ายทำไมโกตันไม่ได้กินก็ไอเด็กนั่นไม่กินน่ะ
อ่าอ่าอ่านี่โอ้โหนี่นิสัยแย่ใหญ่แล้วนะไปโบ้ยจะว่าเด็กโกหกอีกแล้วเนี่ยจ่ายมาสามสิบห้าบาทแล้วเข้า
จ่ายได้ยังไงไม่ได้กินนี่ดูดิ
<laughs> เป็นไงล่ะลูกศิษย์ตอบแทนพระคุณอาจารย์ค่อยแล้ว
สมน้ำลายดูไหม
บรรยากาศใต้ร่มไม้ชายคาศาลาคนเศร้าแบบนี้ถือว่า perfect ที่สุด ไม่ต้องฟังเสียงนางสำรวมไม่ต้องระวังพลอยใสและที่สำคัญไม่ต้องมานั่งเฝ้าเด็กด้วยไว้กวงเว้ย
แปะกวง
เย้ย เย้ย น้องหนูมานี่ได้ไงเนี่ย แล้วป้าคนที่แปะฝากไว้ล่ะอยู่ไหน
อยากให้พลอยใสมาได้ยินประโยคนี้จริงๆเลย
ไปเที่ยว
น้องหนู พูดแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ
โอ้โหพลอยใสนี่ถือว่าเป็นคนใช้ไม่ได้เลยรับปากรับปากว่าจะดูแลดูแล แล้วหนีไปเที่ยวเฉยแบบนี้เรียกว่าโกหกชัดๆ
พูดจาแบบนี้รู้สึกไหมนั่นเหมือนว่าตัวเองอะ
น้องหนู อยู่ไหนอ่ะออกมาแล้ว
เสียงพลอยใสนี่หว่าน้องหนูบอกป้าเข้าไปว่าไม่เจอแปะนะห้ามพูดว่าเจอเด็ดขาดรู้ไหมโอเค
เสี่ยพวงสอนเด็กให้โกหกแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยฮะ
แปะไปก่อนนะ Happy New Year
เอาเสี่ยกวง เสี่ยกวง
น้องหนู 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 เอา อยู่นี่เองอ่ะ
ไม่ได้เจอแปะ
ไม่เจอแปะ แปะไหนอ่ะ ช่างมันเถอะ นี่น้องหนู บอกมาสิว่าทำไมอยู่ดีๆถึงไปฟ้องพี่เพชรว่าพี่ทำแจกันแตก หืม ก็พี่เพชรบอกพี่อะ เฮ้ย หรือว่านี่มันจะเป็นแผนอะ ที่แท้คนทำแจกันแตกก็คือ
โอ้ ใช่แล้วพลอยใส คุณฉลาดมากๆ
พี่เพชรใช่ไหม ทำมาเป็นโยนความผิดให้เราซุ่มซ่ามเองแล้วให้เรารับผิดชอบอะแย่มาก แถมมาใช้เด็กเป็นเครื่องมืออีกอย่างเงี้ยนะต้องจัดการ
เออ พลอยใสครับคือ โอ้ย อืม คนที่ตกเป็นเครื่องมืออะผู้ใหญ่ต่างหากเล่า
ตรงนี้ละเหมาะที่สุดแล้วพวกมันออกกันไปหมดกวงนอนแล้วนะคงไม่มีใครมาแล้วล่ะ
สรุปให้เลยนะไอ้ปึ๊กสรุปว่างานนี้ยังไงแกก็ต้องรับผิดชอบ
พี่เพชรต่างหากล่ะที่ต้องรับผิดชอบอ่ะ น้องหนูบอกความจริงกับฉันหมดแล้วนะพี่เพชรไม่ต้องมามั่วเลย
เออความจริงก็ไม่ทั้งหมดนะ
ใช่ บอกเหมือนกันแหละ แต่บอกว่าแกเป็นคนถอยไปชนแจกันตกมาแตกเว้ย
อุ้ย นี่ยังจะเอาน้องหนูมาบังหน้าอีกนะเด็กไม่โกหกหรอก
เดี๋ยวไอ้เพชรกับพลอยใสก็คงไปแล้วล่ะใจเย็นๆนะกวงนะ
หยุดได้พีมามึงจะหนีไปไหนไอ้พีมาฮะ
นี่มันเขตอภัยทานทะเลาะกันไงวันเนี้ย
มึงจะเบี้ยวใช่ไหม
อีกแล้วจะบ้งจะเบี้ยวอะไรก็บอกแล้วว่าไม่ได้กินแล้วจะให้จ่ายได้ยังไง
พอพี่เทวันครับคู่นั้นเขาเขามีอะไรกันเหรอครับ
ก็น้องหนูตัวแสบอะสิกินขนมแล้วก็บ้อยให้พีมาเป็นคนจ่าย
เด็กมันไม่โกหก
โอ้น้อยไปสิเด็กคนนี้โกหกเก่งกว่าผู้ใหญ่อีก
โอ้โหก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้กินไม่ได้กินไอเด็กนั่นน่ะเป็นคนกินก็ไปเอาเรื่องไปรับผิดชอบกับเด็กนั่นสิ
ใช่ ห้ามมายัดเยียดให้คนอื่นรับผิดชอบทั้งทางที่เขาไม่ผิด
Shut up แปลว่าหุบปาก เอาเรื่องตัวเองให้รอดซะก่อนเถอะ จ่ายมาซะดีๆ
ใช่จ่ายเงินมาซะดี
โอ้ย
จ่ายมา
โอ้จ่ายมา
พวกมึงทะเลาะกันตรงนี้นะอย่าไปไหนเดี๋ยวกวงไปเองก็ได้เว้ย ไม่มีที่ไหนประเสริฐเท่าที่บ้านเราแล้วเหม็นสีไปนิดเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากก็ยอมนอนแล้วนะ Happy New Year
เสียกวาง จะเอาอะไรไหมฉันจะไปตลาด
เอ้า
เอาอะไรบ้างอะสั่งมาดิ
ยาหอมยารมยาอมบดตันยาทิฟันถ่านไฟแก๊สน้ำแข็งน้ำหวานน้ำตาลน้ำชาปลาตาเดียวดอกกระเจียวบันไส้กรอกไส้อั่วถั่วต้มมะระ
พอแล้วโอ้ยทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย
เอามาให้หมดไม่ต้องรีบกลับทุกอย่างต้องครบเดี๋ยวนี้เลยไป
ไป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  เสีย เมื่อกี้เสียสั่งปลากระพงป่ะ
ผมรวม
เหมือนจะโมโห ไม่ได้สั่งใช่ไหม ไม่ได้สั่งแน่นอนไม่ได้สั่ง
นี่น้องหนู พลอยใสเป็นคนทำแตกใช่ไหม
ไม่รู้
เอ้า พี่เพชรเหรอ
ไม่รู้
โกหกกันไปโกหกกันมาแบบนี้เมื่อไหร่เรื่องมันจะจบ
โอ้ยนี่ โดนกดดันแบบเนี้ยเด็กจะตอบได้ที่ไหนเล่า น้องหนู น้องหนูบอกไปเลยว่าพี่เพชรเป็นคนทำ
โอ้โห ของขึ้นเลยนะเนี่ยท่านประธานครับครับผมขอประท้วง ที่การกล่าวชี้นำพยานครับ
โอ้ยจะพูดเรื่องอะไรกันเรื่องจากการเก็บไว้ก่อนเลือกจ่ายมาซะดี
ๆนี่น้องคงกินกันเยอะมากเลยใช่ไหมเนี่ย
สามสิบห้าบาทขาดตัวใจมา
โอ้โหมะทะเลาะกันแทบตายสามห้าบาทเองเหรอไม่งกเงี้ย
เอ้าก็ไม่ได้เป็นคนกินอ่ะจะให้จ่ายได้ยังไงมันไม่ถูกต้อง
เออจะมารับความถูกต้องมาตอนนี้เนี่ยนะ
เออเอางี้ น้องหนูใครเป็นคนกิน บอกมา
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่ไหวแล้วเว้ยอย่างนี้มีใส่
โอ้พี่ครับจะไปกันใหญ่แล้วนะครับผมว่าผมบอกความจริงให้พลอยใสรู้ไปเลยดีไหมว่าเด็กคนนี้แหละคือต้นเหตุ
ไม่ได้มันไม่ใช่ความผิดของเด็ก
ไม่ได้ได้ยังไงพี่ก็เด็กคนนี้ เอ๊ะหรือว่า พี่เชื่อเจ้าน้องหนูนี่แล้วใช่ไหมครับ
ก็ต้นเหตุมันไม่ได้มาจากเด็กนะก็ต้องให้พวกเขารับผิดชอบกันไปเอง
ก็ผมเห็นนี่ครับพี่
เห็นไหมล่ะไอ้แต่เด็กมันไม่คนผิดนะ
ไม่ไอ้เรื่องกินผมไม่รู้แต่ผมเรื่องเห็นเรื่องที่เห็นมันแตก
พี่ต้องฟังให้ดีนะ
เทวดาเทวดาเทวดา